สวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้เพนตัดหญ้ามาแล้วสองวัน วันนี้พี่เพนจะพามาดูส่วนที่พี่เพนได้ตัดหญ้าแล้วก็เตรียมที่จะเดินระบบน้ำนะคะ เพราะว่าเข้าหน้าแล้งแล้ว อันนี้เป็นวันที่สองที่ตัด อืม วันที่สาม แต่เมื่อวานไปงานศพหนึ่งวันเนาะอืมสองวันครึ่ง ก็พามาดูนะคะ ว่าตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงที่เพนจะทำโคกหนองนานะคะ ที่จะทำเลี้ยงปลาในนาข้าวก็คือแปลงนี้ เดี๋ยวจะให้แมคโครเขามาขุดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ อ่าระหว่างร่องกลางปีนี้พี่เพนคิดว่าจะยังไม่ได้ปลูกอะไรละค่ะ เพราะว่าว่าจะเสริมไผ่บงหวานให้เต็มพื้นที่เลยจะได้ไม่ต้องตัดหญ้า คืออย่างเงี้ยพี่เพนต้องมาตัดหญ้าทุกๆปีอะค่ะ ถ้าถ้าปลูกติดติดกันแล้วมัน อ่า เขาเรียกอะไร ร่มเงามันชนกันนะคะแล้วมันก็จะไม่ต้องตัดหญ้า อันนี้คือเราเราใช้ระยะห่างตอนนั้นทำข้าวโพดทำพวก ถั่วดินถั่วอะไรค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเนี่ยเป็นตัดหญ้าเนาะ <laughs> ลืมตรงนั้นอยู่หย่อมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาจัดการ ก็จะเดินระบบน้ำนะคะ จะเอาสูบมาลงเครื่องสูบน้ำมาลงตรงนี้ แล้วก็ จะทดสอบระบบน้ำแล้วก็ต่อสายเข้าแปลงไผ่เพื่อที่จะทำนอกฤดูนะ ก็นี้แหละค่ะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนทางนี้ก็ จะรกๆนิดนึง ปล่อยเขาไปก่อน ยังไม่ได้ทำอะไรไม่ทันครับไม่ทัน อีกแปลงหนึ่งก็ยังไม่ได้จัดการเลย <coughs> เนี่ยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเพกานะคะ หรือลิ้นฟ้านั่นเอง ดูพอเข้าแล้วดูแรงแป๊บเดียวค่ะ ดู แล้วพี่เพนก็ขุดรากเขาไปชำด้วย ก็เลยทำให้เขาเหมือนจะตายอะค่ะ ก็ทุกปีก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ มันมันเข้าหน้าแล้งใบก็จะร่วง ตรงนี้ก็จะลงเพกาให้เต็มล็อกนี้เลยตรงนี้นะพี่เพนจะลงเพกาให้เต็มตรงนี้เลย เพราะว่า เราไม่มีตังค์จะซื้อต้นพันธุ์อื่นๆนะคะเราก็ปลูกเพกานี่แหละ เรามีต้นพันธุ์เป็นของตัวเอง ก็จะได้ไม่ต้อง ลงทุนเยอะเนาะอันนี้ก็ ท่อน้ำที่จะเราจะเดินลงไปเพกาเตี้ย อ่าตรงนี้พี่เพนจะต่อเป็น ตัวเขาโดดๆเลยนะคะ เพื่อที่ใช้ใช้กับตัวนี้ตัวเดียวเลย ท่อสองนิ้วตัวนี้ตัวเดียวเลย จะได้น้ำจะได้แรง น้ำจะได้แรงเต็มที่อาจจะเสริมข้าวโพดเสริมอะไรเข้าไปเพราะเพกาเขายังเล็กเนาะ พี่เพนก็เพิ่งจะเพาะเองเพกาน่ะ ส่วนตรงนี้ก็ เนี่ยพี่เพนตัดตามมะม่วงหิมพานต์เนาะ ตัดเพื่อที่จะให้เขาไถอะค่ะ ตรงนี้พี่เพนก็ต่อมาสองนิ้ว ตรงนี้พี่เพ็ญจะลงเอ่อ กล้วยหอมทองนะคะแล้วก็ คาดว่าจะเอากล้วยหอมทองอนุบาลฝรั่งนะคะตัวนี้จะเป็นฝรั่ง น่าจะประมาณนั้นนะคะล็อกนี้ก็ประมาณสองไร่ ก็จะลงฝรั่ง ก็จะประมาณนี้แหละ ด้านหน้าตรงนี้พี่เพ็ญก็จะ ให้รถไถเขาดันมาเพื่อที่จะได้วางท่อน้ำแบบสบายๆอ่ะวางแบบระดับเดียวกันอ่ะ ปกติมันจะ เดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำมันจะทำให้การจัดการยาก ส่วนตรงนี้ก็ น่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะให้เป็นจะลงมะพร้าวน้ำหอม ตรงนี้ก็ประมาณสามไร่ล็อกนี้ก็ประมาณสามไร่ก็จะลงมะพร้าวน้ำหอม โดยเอากล้วยนี่แหละค่ะเป็นพี่เลี้ยงเพราะว่าจะต้องเอาไปเอากล้วยที่โคราชก็ได้ พูดคุยกับเพื่อนแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะไปส่งนะคะ <coughs> เนี่ยพามาดู ก็ต้องต่อน้ำท่อเมนพี่เพนได้ขุดใช้ไมโครขุดฝังไปไว้แล้วค่ะตรงนี้จะเป็นท่อเมน สามนิ้ว เรียบร้อยหมดแล้ว ส่วนตรงนี้ก็แต่งถนนนิดนึง เพื่อที่จะเดินสายไฟค่ะ จะเดินสายไฟมาจากถนนนะคะ เดินสายไฟมาจากนู่นติดถนนใหญ่ถนนดำทางนู้นเลย นี่ก็แปลงมะขามเทศนะคะยังไม่ได้ตัดหญ้าให้เสร็จเลย ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ สายไฟพี่ก็จะ น่าจะเอาแนวนี้แหละค่ะ เอาแนวนี้แหละมาแนวนี้เลยแล้วก็ดึงไปที่สระเลยค่ะ ก็คงต้องทำเองแล้วค่ะเพราะว่า ขอพี่เขยก็เรื่องเยอะค่ะก็เลย ทำเองดีกว่า อืมก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็เดี๋ยวพี่เบนจะต่อระบบน้ำให้ ให้พร้อมกับการใช้หน้าแล้งนี้ <coughs> ก็ถ้าใครสนใจที่จะมาปลูก พืชอื่นๆแซมในมะพร้าวของพี่เบนพี่เบนก็ยินดีนะ โดยที่พี่เบนจะไม่ เอาค่าเช่าค่าอะไรเลยเพราะว่าพี่เบนจะให้ดูแลมะพร้าวพี่เบนด้วยแล้วช่วยกันดูแลนั่นแหละค่ะ ระบบน้ำพี่เบนมีให้เลยนะคะระบบน้ำมีให้ สายเสยมีหมดเลย มีให้หมดเลย ถ้าจะมา นี่ ท่อก็ต่อลงนี่เลยค่ะน้ำเต็มที่เลยใช้ยังไงก็ไม่หมดน้ำอ่ะ ก็เดี๋ยวเขามาไถพรุ่งนี้แล้วฟางไม่น่าจะได้อัดแล้วครับเพราะว่า รถน้าเขาไปอัดที่อื่นแล้วเขาจะอัดเป็นโซนโซนอะฟางอ่ะ ตอนนี้ก็จะจัดการเผาก็ปีหนึ่งก็จะมา จัดการทีหนึ่งอันนี้มันช่วงโควิดด้วยพี่เป็นเลยปล่อยให้สวนรกไปนิดนึง ทำไปก็ไปขายยากกลัวติดโรคก็เลยแบบ หยุดเลย ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเดี๋ยวพามาดู การเตรียมการวางท่อระบบน้ำของพี่เพนคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ